วันนี้มาดูน้าโรจน์ล้างฝักเตรียมเพาะเมล็ดกันค่ะ หลังจากเก็บฝักที่สุกแล้ว เราก็จะนำมาบีบลงในกระชอนตาถี่หน่อยนะคะ แล้วล้างด้วยซันไลต์เอาเมือกออกให้หมดเลย นี่ ต้องล้างหลายรอบหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตากให้แห้งประมาณ 1-2 1-3 วัน พีทมอสนี่เอาหมักไว้ประมาณกี่วันอะ
คืนหนึ่ง
1 คืน โปะเข้าไป
โปะหน้า
เลยนะคะ กดให้มันเรียบๆนิดนึงเนาะ ไหนเมล็ด ไหนดูสิเมล็ดนี้เก็บไว้นานไหม ขอดูหน่อยสิ
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวเหรอ อ่ะโรยโรยโรย โรยลงไป โรยเยอะแค่ไหน ไม่ให้มันติดกันมากใช่ป่ะ
อืม
คงนั่งเรียงไม่ไหวอะเนาะเมล็ด <laughs> มีคนนั่งเรียงสุดยอด นี่นะคะ โรยกระจายไปให้ทั่วเนาะ นี่เป็นเมล็ดมิก ยิมโนมิกที่เราผสมในสวนนี่แหละ <coughs> ยังไงต่อเสร็จแล้วเอานิ้ว กดเบาๆ ให้เมล็ดจมไปในพีทมอสนะคะ พีทมอสมันจะมีสารอาหาร แล้วก็อุ้มน้ำมีความชื้นเยอะ แล้ว ต่อ ไป เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเขียนไว้ด้วยว่าเราเพาะไปวันไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ปล่อยเอาไว้ใน วางไว้ในที่ที่มี แสงรำไรเนาะ อันนี้อะไร โอ้ย VP คือ V พริก นี่นะคะ เดี๋ยวไว้ ครูเล็กจะมาบอก ตอนไหนถึงจะได้เอาออกจากถุงนะคะ แล้วก็แยกพอตนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเพจ T.LekNarroad Cactus กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ